ท่านสามารถรับชมสถานีโทรทัศน์สปริงนิวส์ได้ที่ พี เอส ไอ ช่อง ยี่สิบสอง ไอ พี เอ็ม ช่อง ยี่สิบสอง ดี ที วี เอช ดี วัน ช่อง ห้าสิบเอ็ด จี เอ็ม เอ็ม แซด ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ด Sunbox ช่อง ยี่สิบสี่ ซี ที เอช ช่อง สอง และเคเบิลทีวีทั่วประเทศ
นี่แหล่ะ เมืองไทยวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่วัดห้วยมงคลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนองค์หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปทำบุญกันค่ะ
วัดห้วยมงคลตั้งอยู่ในชุมชนบ้านห้วยคด ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ แต่เดิมมีชื่อว่าวัดห้วยคด ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานนามใหม่เป็นห้วยมงคล เนื่องจากครั้งที่เสด็จมายังวัดนี้ ได้มีดำริให้สร้างถนนใหม่ โดยพระราชทานนามให้เช่นเดียวกับชื่อวัดค่ะ หลังจากนั้นพระครูประภัสสรวรพินิจหรือพระอาจารย์ไพโรจน์ประภัสโร เจ้าอาวาสวัดห้วยมงคลองค์ปัจจุบัน ร่วมกับพลเอกวิเศษคงอุทัยกุล รองสมุหราชองครักษ์ ได้มีโครงการสร้างหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบค่ะ
ครับผมวัดห้วยมงคลเราสร้างตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้า นะฮะโดยมีหลวงพ่อเจ้าวาดองค์แรกก็คือ หลวงพ่อปลั่งอาภาโสนะครับเป็นเจ้าวาดองค์แรกแล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นิมนต์หลวงพ่อพระอาจารย์ไพโรจน์มาเป็นเจ้าวาดองค์ที่สอง แล้วก็หลวงพ่อเจ้าวาดก็ดำริสร้างพระหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับโดย โดยมีพันเอกวิเศษอุทัยคงกุลรองสมุราชองครักษ์ของสมเด็จพระบรมราชินีนาถเป็นผู้ดำริสร้างร่วมด้วยนะครับผมแล้วก็ วัดห้วยมงคลสร้างแล้วเสร็จ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีพิธีเปิดในปีนั้นนะครับผมแล้วก็ หลังจากนั้นหลวงพ่อทวดก็ได้รับความนิยม และก็เป็นที่ เคารพสักการะของประชาชนทั่วประเทศตลอดมานะครับผมแล้วก็ในส่วนของวัดห้วยมงคลเนี่ยมีกิจกรรมพิเศษทุกๆปีนะครับก็มีภายในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาของทุกปีเนี่ย วัดห้วยมงคลเราเนี่ยจะมีการเฉลิมฉลองครบรอบหลวงปู่ทวดเป็นประจำทุกปีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับของประจำทุกปีเลยนะครับแล้วก็ส่วนของวัดห้วยมงคลตอนนี้ ที่สถานที่เป็นท่องเที่ยวก็คือถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบ นะฮะแล้วก็ทั่วประเทศหรืออาจจะเป็นทั่วโลกก็ได้เพราะว่าโดยมากแล้วคนทุกคนก็จะมากราบไหว้สักการะกันที่วัดห้วยมงคลกันครับผม
และนี่ก็คือรูปเหมือนหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ หล่อด้วยโลหะผสม หน้าตักกว้าง เก้าจุดเก้า เมตร สูง สิบเอ็ดจุดห้า เมตร บนฐานสูง สาม ชั้น ชั้นล่างกว้าง เจ็ดสิบ เมตร ยาว เจ็ดสิบ เมตรค่ะ ตั้งตระหง่านตัดกับขอบฟ้า สงบนิ่งอยู่ใจกลางวัดค่ะ หากใครมองขึ้นไปแล้วก็จะรู้สึกได้ถึงบารมีของท่าน ที่แผ่ลงมาสู่ประชาชนที่เลื่อมใสในศรัทธาแห่งความดีและคำสอนของท่านที่ทิ้งเอาไว้ให้กับคนรุ่นหลังได้นำไปปฏิบัติต่อไปค่ะ
และที่เห็นด้านหลังไอ้นะคะ ตอนนี้นั่นก็คือหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ ซึ่งเป็นการแกะสลักนะคะ จากไม้ตะเคียนค่ะ มีอายุเป็นพันๆปีเลยนะคะ ชาวบ้านที่นี่เขาเล่าให้ฟังกันค่ะว่าไม้ตะเคียนที่มีอายุมากๆนะคะ จะมีรุกขเทวดาสถิตอยู่ค่ะ หากใครได้มากราบไหว้นะคะ ก็จะมีแต่ความประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวจะต้องทำเวลามาวัดห้วยมงคลแห่งนี้นั่นก็คือ การเดินลอดท้องช้างเอราวัณสามเสียนที่สร้างจากไม้เก้าชนิดค่ะ ตั้งอยู่สองฝั่งซ้ายขวาทางขึ้นไปยังองค์พระ นอกจากนี้แล้วนักท่องเที่ยวหลายคนต่างก็พยายามโยนเหรียญให้เข้าปากช้าง เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยค่ะ สำหรับการเดินทางมายังวัดห้วยมงคล หากใครมาจากกรุงเทพมหานคร แนะนำให้ใช้เส้นทางกรุงเทพปราณบุรีค่ะ โดยวิ่งถนนเส้นบายพาสไปประมาณ ยี่สิบเก้า กิโลเมตร ก็จะเจอสี่แยกให้เลี้ยวขวาไปทางน้ำตกป่าละอู ซึ่งเป็นเส้นทางเดียวกับวัดห้วยมงคลค่ะ เข้าไปอีกประมาณ เจ็ด กิโลเมตร จึงเลี้ยวซ้ายก็จะถึงวัดห้วยมงคลเลยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนาดีๆแบบนี้ Thailand Only ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนไปเที่ยวกันมากๆนะคะ